ปีนี้สงกรานต์ทุกท่านชอบไปเที่ยวไหนกันครับ ส่วนผมนี้สมัยก่อนตอนช่วงวัยรุ่นจะชอบไปสาดน้ำแถวชายทะเล เพราะบรรยากาศชายทะเลจะมีการสาดน้ำผู้คนมากันเยอะ มีของกินขายเยอะ เด็กๆก็ชอบครับ บางครั้งก็ชอบที่จะไปเที่ยวน้ำตก เพราะรู้สึกจะคลายร้อนได้ดี ท่านใดมีจุดประสงค์จะไปเที่ยวสงกรานต์ปีนี้ที่ไหนกันบ้าง ก็ลองตอบกันมาครับ เพื่อมีไอเดียดีๆ จะได้ลองไปเที่ยวสถานที่นั้นๆบ้าง ทุกวันนี้หลังจากสงกรานต์เราได้ไปทำบุญแล้ว ก็จะได้ไปเที่ยวกันต่อ แต่การสาดน้ำสมัยนี้จะน้อยลงไม่ค่อยมีคนสาดน้ำกันเท่าไหร่หลายปีที่ผ่านมา อาจจะด้วยความนิยมจะลดน้อยไป และอีกอย่างที่ชอบก็คือการมีคนมาตั้งทานอาหารต่างๆ สมัยเด็กๆก็จะชอบไปรับของทานที่เขาตั้งไว้และเชื้อเชิญให้กิน มีหลากหลายทั้งข้าวขนมต่างๆ ส่วนใหญ่จะทำกันหลายบ้านและสถานที่ต่างๆ เดี๋ยวนี้ประเพณีแบบนั้นก็ลดน้อยแทบจะหายากแล้วครับ ครับก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ